วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องของเล่นและของใช้ ตอนของเล่น ถูกใจรู้จักกับของเล่นไหมคะ
รู้สิคะ ก็เอาไว้เล่นไงคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยื
อ ม ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ของเล่นก็หมายถึงสิ่งของใดๆก็ตามที่เด็กๆเอาไว้ใช้เล่น เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็สร้างความสุขให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูของเล่นของถูกใจกันดีกว่าค่ะ ถูกใจมีของเล่นอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะลูกบอล
ลูกบอล ว้า
อู้
ว
ว้าวเด้
ว้าว
เด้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 
โอ้โห อันนี้เอาไว้เล่น
ดู ดู
ที่สนามข้างนอกนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ
ลูกโป่
ลูกโป่ง
ง ตุ๊กตา
ตุ๊กตาค่ะ อืม
แว่นตา นี่สี
แว่นตาโอ้โห เด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ ขอครูนกเล็กใส่บ้างสิคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โห สนุกสนานจริงเลยค่ะ
โอ้อันนี้เป็นรถค่ะ
ชิ้นต่อไปค่ะ อืม นี่เด็กๆ ผู้ชายหลายคนชอบนะคะ รถแบบนี้ กระตาแมว
ลูกบอลแบบเล็กค่ะ
ลูกบอลแบบเล็กค่ะ
แล้วก็หน้ากาก
หน้ากากตัวการ์ตูน
คุณครูนกเล็กมีดาบด้วยค่ะ
ค่ะ ว้าว และนี่ก็คือของเล่นที่เด็กๆเอาไว้ใช้สำหรับเล่นแล้วก็สร้างความสนุกสนานและสร้างความสุขให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ แต่เวลาเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเก็บให้เข้าที่กันด้วยนะคะอ่ะมาเก็บของเล่นให้เข้าที่กันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เก็บของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆมีของเล่นชิ้นโปรดอะไรบ้างคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกของเล่นชิ้นโปรดของเด็กๆ มาวาดภาพระบายสีให้สวยงาม และเขียนว่าของเล่นชิ้นโปรดชิ้นนั้นคืออะไร มาส่งกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย